โอ้กระบะเดี๋ยวนี้เกินล้านไปเนี่ยจะเป็นล้านกลางๆอยู่แล้ว จบเบ็ดเสร็จถ้าเอาสีพิเศษด้วยไปจบที่ล้านสี่ถูกต้องไหมบางคนก็จะแบบโอ้โหล้านสี่แต่ถ้ามองว่ากระบะยุคใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีแค่แอร์วิทยุ ช่วงล่างพวงมาลัยเครื่องยนต์เบาะนั่งมันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ และกระบะสมัยก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราเนี่ยเก็บภาษีในเมืองไทยเนี่ยน้อยกว่ารถเก๋งนะเพราะว่าภาครัฐส่งเสริมให้คนเน้นกระบะมากกว่าเพราะว่าจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถที่จะมาขายรถบ้านเราได้มากแล้วก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการทำมาหากินใช้รถกระบะเป็นรถอเนกประสงค์ทำมาหากินได้ใช้งานได้ในภาพรวมนะครับแม้ว่าเราจะเรียกกันว่ากระบะเชิงพาณิชย์ก็ตามแต่แต่เราก็เก็บภาษีน้อยกว่าค่านิยมในอดีตเนี่ยเราก็จะมองว่าคนขับกระบะเนี่ยคือคนต้องแบบทำมาหากินนะต้องสู้ต้องทนใครซื้อรถเก๋งได้ในอดีตเนี่ยบ้านรวยเราชอบแบบมีคอนเซปต์แบบเนี้ยโดยเฉพาะในต่างจังหวัดสมัยก่อนต่างจังหวัดชนบทอย่างบ้านผมเนี่ยก็คนชนบทบ้านส่วนใหญ่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ถือว่ามีฐานะประมาณนึงแล้วบ้านไหนมีรถยนต์นะครับก็ยิ่งรู้สึกว่าเออมีฐานะขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่บ้านไหนที่มีรถกระบะด้วยมีรถเก๋งด้วยเนี่ยเขาต้องเรียกกันว่ารถเก๋งบ้านนั้นออกรถเก๋งมาเขาไม่ได้สนหรอกว่าคันใหญ่คันเล็ก ก็สนแค่ว่าบ้านนี้ออกรถเก๋งมานะฮะสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีนะอีโคคาร์อะไรพวกเนี้ยคือก็จะมีเก๋งเล็กเก๋งใหญ่แค่นั้นนะพอบ้านไหนออกรถเก๋งมาเพราะว่าอะไรรถเก๋งเนี่ยมันแพงโอเคคันนึงเนี่ยอาจจะไม่เป็นล้านบาทก็จริงแต่ภาษีของเขาเนี่ยเยอะกว่าในอดีตเนี่ยเราจัดเก็บภาษีตามขนาดของเครื่องยนต์นะขนาดของไซส์รถ นะครับ เราแบ่งเลยว่าถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลภาษีเท่าไหร่รถยนต์เชิงพาณิชย์ภาษีเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีการเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บจัดเก็บตามขุมพลังเครื่องยนต์นะฮะจัดเก็บตามค่า ซี โอ ทู นะฮะแล้วก็เอาไซส์รถเอา เรื่องของประเภทรถเนี่ยมาเป็นตัวตัดสินคือมันหลากหลายแล้วก็มีในเรื่องของโครงสร้างภาษีที่มันโอนอ่อนผ่อนตามนโยบายการส่งเสริมการลงทุนต่างๆแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราเทียบกันนะครับในปัจจุบันกระบะยุคนี้กับกระบะยุคเก่าเนี่ยต่างนะครับกระบะยุคเก่าอย่างที่ผมพูดครับฟีเจอร์ออปชั่นก็ไม่ได้เยอะ คันใหญ่เท่านี้ป่ะก็ไม่ได้ใหญ่เท่านี้การคิดการออกแบบต่างๆในอดีตเนี่ยมันก็ไม่ได้พยายามลง detail รายละเอียดภายนอกภายในแบบนี้ต้นทุนในการพัฒนาก็สูงกว่าพวกรถเก๋งอันนี้เรื่องจริงแค่ว่าสมัยก่อนหรือว่าปัจจุบันเนี่ยบ้านเราเนี่ยเก็บภาษีสูงกว่าเฉยๆเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเราคงไม่เห็นหรอกว่าอายุตลาดของกระบะหนึ่ง generation เนี่ยมันกินระยะเวลา แปดถึงสิบ ปีอะครับในขณะที่รถเก๋งรถยนต์นั่งถ้าเราไม่นับไอ้พวกที่แบบลากขายนะเอารถที่มันแบบขายกันทั่วไปเนี่ยเห็นไหมครับพวก เอส ยู วี ที่เป็นพื้นฐานรถยนต์นั่งอย่างเช่น ซี อาร์ วี หรือแม้แต่ ราฟ โฟร์ ในตลาดต่างประเทศนะฮะก็จะมีอายุตลาดกันประมาณห้าปี พวก Civic Altis อะไรพวกนี้ Focus ก็ ห้า ปี อายุตลาดถ้าไม่ลากนะ แต่กระบะเนี่ย แปดถึงสิบ ปี แทบทุกค่าย เพราะว่าต้นทุนในการพัฒนาต่อหนึ่ง generation มันมากกว่า บางค่ายถึงแบบอยากมีกระบะขายเนี่ยต้องไปร่วมมือกับค่ายอื่น ต้องไปให้เขาประกอบให้ คือมันเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นวันนี้พอคนมาพูดถึงว่ากระบะยุคใหม่เกินล้าน อย่าลืมนะครับที่พูดกันเกินล้านเนี่ยมันตัว top top นะฮะ ใช่ป่ะ ไอตัวที่มันไม่เกินล้านอ่ะมันก็ยังมีอยู่ สมัยก่อนกระบะมีอะไร มี cab มีหัวเดี่ยว แล้วก็มีขับสี่ขับสี่ก็ต้องมาพร้อมกับยกสูงไปเลย รุ่นย่อยไม่ได้เยอะ แต่ปัจจุบันครับ เจ้าตลาดเนี่ยรุ่นย่อยเป็น สิบ เพราะฉะนั้นไอ้ประโยชน์ที่ว่ากระบะเกินล้านใช่เกินล้านจริง แต่ต้องดูบริบทด้วยว่าปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อนะครับ การลงทุนของตัวรถในการพัฒนา การกระจายรุ่นย่อยต่างๆ เขาไม่ได้ขายแบบโอ้ทุกรุ่นย่อยล้านหมดอ่ะไม่ใช่ แต่วันนี้เรากำลังพูดถึงกระบะที่เป็นแบบตัวท็อป สิ่งสำคัญคือมันขายได้ด้วย คือถ้าราคาล้านกว่าแล้วมันขายไม่ได้น่ะเออว่าไปอย่าง คือปัญหาคือ Ford เนี่ยขาย สี่ ประตูตัวท็อปเนี่ยได้เยอะ ตั้งแต่แบบ Wildtrak แล้ว